อืม ถูกไหมลูก อืม
เหมือนน้ำเลยกระเด็น
น้ำประแดกเลย โดนขาไหมคะลูก
แรก
โดนขาหนูไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนมาพอกันอีกแล้วนะคะในสองเมนูผ้าแสบคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วหอยนางรมค่ะพี่น้องพาแกมกับมีสลัดค่ะ
ดีค่ะ
มีกระถินเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิมีต้นหอมผักชีค่ะแก่เผ็ดกะแคบหมูคือเก่าค่ะพี่น้องน้องเฟอร์ได้อะไรมากินคะ
ไก่ทอดค่ะกับแคบหมู
ไก่ทอดกับแคบหมูใช่ไหมคะ ก่อนสิไปกินแซ่บๆน้ำกันกับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สองเมนูผ้าแสบกันด้วยค่ะมามาค่ะบอๆไล่ยายห่างค่ะพี่น้องยาวค่ะ เอฟซีขอมาสาวขอบคุณให้เบิ่งแหน่ว่าสั่นจัดให้ค่ะ เหลือแต่อัน ข้าวปุ้นมันยาตีนไก่ได้อค่ะพี่น้องมาค่ะคำแรกแห้งมันค่ะ อืม แซ่บหอยนางรมหอยนางรมสด อืมพี่น้อง ตัวนี้ไง อืม แซ่บเลย ตำซั่วหอยนางรม เป็นไงคะ
หอมมากเลย
หอมมากเลยอร่อยนะ แคบหมูใหม่ๆ อืมจนข้าวปุ้นเหนียวเหนียวหนุ่มคือเก่าพี่น้อง
น้องเฟิร์สชอบกินแบบนี้ค่ะ
อืม
มันจะกรอบ
อร่อยนะคะ
ยังไม่ทันจะกินเลย
ยังไม่ทันกินเหรอ
อร่อยค่ะ
เป็นไง อืมเป็นไง
อร่อยค่ะ
หวาน มาค่ะพี่น้อง แซ่บจัง เคยกินแต่อัน เคยกินแต่ยำเนาะเอามาลองตำเบิ่งโอ้แซ่บพี่น้อง หอยนางรมสด สดมากเลย ตำก็ยังตำซั่วปกติแหละฮะใส่อัน หอยนางรมเพิ่มเติม หอยตัวนี้ไง อืม ครับ
กินแซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะ
อืมกินสักจำเลยนะคะ เราปลาปลาหนาเหรอลูก อืม บอกหอยอัน คือมาสามกล่องไปเบอร์สามกล่องเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ อืม ถูกไหมลูก อืม
เหมือนน้ำอะไรกันเลย
น้ำประเดียกเลย โดนขาไหมคะลูก
แรก
โดนขาไหมคะ
น้ำปลาแหลกอะไรเหรอคะ
ไปละ
อืม
เผ็ดไปเนาะ อืม ทำไมคะ ทำไมขำทำไมคะ ตกใจถึงแม่กินเหรอ ตกใจถึงแม่รสกินเหรอคะ
ไม่เสียงเสือ
เสียงหูใช่ไหม อืม อืม แซ่บปะคะ
แซ่บ เรียบร้อยค่ะ
อืมแซ่บแล้วค่ะ แม่รู้ก็แซ่บแซ่บ
จะหมดเลยอีกแล้วค่ะ
ค่ะ หอย หอยสดมากเลยหวาน
มดได้กลิ่นหอม
อือฮึ
มดมดมาเลย
อืมมดมาเลย
มดได้กลิ่นหอยอ่ะ
อืม
ได้กลิ่นหอยหวานหวาน
มดอยากกินหอย มดอยากกินหอยนางรม
มดกินหอยได้ด้วยเหรอ
กินได้หมดค่ะ
หมดแล้ว
อืม
เหลือแต่มะเขือเทศ
แซ่บค่ะพี่น้อง หอยสดสด แซ่บปะคะ <laughs> เผ็ดอยู่ด้วยค่ะสีเป็นตะบเผ็ดแต่ว่าเผ็ดเผ็ดพี่น้องบ่พริกบ่พริกเผ็ดคัก บ่พริกเจ้านี่เผ็ดคักล่ะ ใส่หน่อยๆก็เผ็ดไหม วันนี้ก็สิลาพี่น้องเพื่อสุขุสุขคนไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมสองเป็นโดดผ้าแสบค่ะพอกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย